Elastic Shop เพจเติมเกมคุณภาพปลอดภัย เติมเร็ว เติมไว ประหยัดกว่าเติมเองสูงสุดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ มีหลากหลายเกมให้เลือกทั้ง League of Legends พี ซี League of Legends Wild Rift ที เอฟ ที Mobile และอีกมากมาย Elastic Shop เพจที่อุ้มแกะมั่นใจไปเติมกันเลย คือข้างล่างโดนล็อกเมื่อไหร่เท่ากับ bye bye
พี่เจอใครวะเนี่ย
คาซันเต้
คาซันเต้
เต้พี่
เฮียเปล่าวะ น่าจะเฮียอยู่ปะ
คาซันเต้เขาแพ้ตัวอะไรด้วยหรอ
ไม่มีนะ
เอามันมันไม่มีเลยเหรอ
ไม่มี
ไม่มี
ไม่มีเหรอ พอมันมีเลเวลหกพี่ก็ เตรียมลาเลย
อันติมันทำอะไรได้นะ
ลากเราไปลากเราไปพุ่งเข้าไปข้างหลังนิดนึงถ้าติดกำแพงมันจะพุ่งไปจนสุดกำแพง
อ๋อ
แล้วโผล่อีกด้านแล้วมันก็จะเปลี่ยนจากโหมดแทงเป็นโหมดพลังโจมตี แล้ว reset skill ประมาณนึงอยู่
มันเหี้ยมาก
การโจมตีของมันจะดูดเลือดด้วย skill ก็ดูดเลือดด้วยตอนมันเป็นร่างอุบาทนั่นนะ แต่ว่ามันจะลดเกราะกับต้านทานเวทของมันลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเลือดของมันก็จะหายไปครึ่งนึง แต่ถ้ามันใช้ตอนเลือดน้อยมันก็ไม่ได้มีผลหรอก
มันเหี้ย
เพราะมันจะ reset skill หลาย skill อยู่ เราก็จะหีแหก ระวังชาโคชาโคมาละชาโคมาละชาโคมาละ เนี่ยอยู่เนี่ย เนี่ยอยู่เนี่ย ไม่ต้องมา
อยู่นี่กลางพี่
อ่า
แบบ
เพชร
ไม่มีอีกไหนไงมันก็เลยไปมันอีกไหนแกหรือเปล่าแค่นั้นเอง
ไม่ไม่ไม่
เพชรไอ้เหี้ย เออ
พี่จอมโดน
เพชรไอ้เหี้ย
พี่จอมโดนชาโคขึ้นไป
โอเคครับ
โดนตีตายเลยนะ จะกดโล่ทันไหมอีกเรื่องหนึ่ง
นั่นมามาละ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 จะเอาบูกูละ
แต่มาเอาเวทมาละ
พี่ไป ไปไหนแล้ว
เอาก่อนเลย ไม่มี skill แล้วลุย
เวรละ
ขอคืนแล้วกันนะน้อง
รองเท้าก่อนแล้วกัน มอร์กาน่าตัวเดียว
มึงมีแฟดไหมล่ะ
กูมี
มึงแฟดไป slow มันแล้วก็ยกมันให้มันบังคับ Black Shield แล้วก็ตายแน่นอน โอเคลุยลุยลุยอีมอร์กาน่านี่แหละ
ยังยังไม่แบ็กชิล อีนั่นมีแฟต เอาเลย
อย่าอย่าอย่ามึงมีรอยเหรอ
ไม่มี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  แฟตไปแล้ว
ชาโคมาจิ้มนะจ๊ะบอกก่อน มามังกรก็ได้มั้ง เข้ากลางแล้วกันกำลังไป
พี่มีอันติแจ็คขึ้นมาบนเปล่า
อืมมากลับแล้ว
ไม่ก็จะมาไหมอ่ะ
ก็รอ ก็รอก่อนเราจะช่วยกลางไม่ใช่หรอก
ยังไม่นี่นะ
เหี้ยอะไรวะ เพชรทำอะไรสูญเสียอีกแล้ว
อืม
ด้วยพลังแห่งลม อ้าว
แฟด
เนี่ย มีพร้อมกัน
โอ้ยโดนอีกเหรอ มันเปิดแล้ว
ปล่อยปล่อยปล่อยมีคน teleport ulti สิบวิเดี๋ยวขึ้นไปข้างบนจ้ารอก่อนนะจ๊ะเราไป invade ป่ามันมันอ่ะ
ไอ้พลาดเอง
มันเดินไปไหนอ่ะ
เพชรยิงยิงเพชรสู้เพชร
แจ็คเห็นใช่ปะ
เออ
อืมหนูไม่เป็นไรหนูไม่เป็นไรพี่จอระวัง
เหี้ยแต่ละคน อุ้ยน่าสูมันนี้มากกว่า
ให้ไม่หวาดไปก่อนช่างมันหนูจะฟาร์มตรงนี้แล้วหนูจะพาพี่จอไปเก็บเวลก่อนพี่จออย่าเพิ่งตามมันเยอะ
เฮ้ย ไอเพชร ทำอะไร
ถ้าหนูไม่เรียกพี่จอก็เอาไว้ก่อน พี่จอจะเวลช้าหนูจะพยายามแอปเดินไปข้างล่าง ที่จริงแล้วหนูจะเข้ากลาง ชาโครอซ้อนกลางร้อยเปอร์เซ็นต์
ไม่แปลก
นั่นไง
เออชาโคชาโคชาโค
ผิดตรงไหนล่ะมันกำลังจะมาเข้าพุ่ม
ทำไมมัน
คนอยู่นี่กูตามมา
ทำไมมันรอไอ้นี่วะ
มันไอตี้ข้างหลังมึงอะ
มันไปกันพี่แทนวะ
อืม
เอาดิเอาดิเอาดิ
โอ้ยเหี้ย อ้าว
เอาไปเลยเอาไปเลยเอาไปเลยไม่เป็นไร
โอ้ย มอร์กาน่ามีนี่นะ
พ่อมึงตายโอ้เหี้ยแรงขนาดนี้
มอร์กาน่ามีเอ่อสัญญา
มันจะมาไหมวะ คือ มันอาจจะมาแต่อยู่ที่ว่ามันจะทันไหมถ้ากูโดนอีกไนกูก็ตายเรียบร้อย
เฮ้ย อืม ไม่ได้ปะ
เดี๋ยวกูเอาเอง
บนหายครับ
แปดอย่างแค่นั้นเอง
ยัง สวย
ยาโอะไปพี่ แต่ยาโอะต่ำกว่าครึ่งหลอด
ได้อยู่มั้ง
เอาเลือดเปล่า
สวย เอามอร์กาน่ามอร์กาน่ามอร์กาน่า มอร์กาน่าข้างหลัง กำลังไปมอร์กาน่า
ถอยเอาเอาได้ได้ได้มามา
เอาปะปะปะ ปานาติไปแล้ว ตอนย่ามีตอนย่าจริง
ชาโคชาโคชาโคเอาได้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 
อยู่ไหนวะ
ไปหาพี่แจ็ค
เอาอีที่โดนชามเอาที่โดนชาม
สวยโอเคโอเค
เดี๋ยวกูไปอินเวดปลามันก่อน
ชื่อบทบ้าน
ชาโคกำลังมาข้างล่าง
โอ้โห
กำลังไปรอแป๊บนึงเดี๋ยวกูเข้าข้างหลังหลบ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  พร้อมเข้าเลยเข้าเลยอุ้ยหมอกกันหน้าข้างหลังอีสัตว์ ปล่อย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 เดินมาจะเอ๋พอดีเฮียเอ้า เจ๊แฟดก็มีน้อง
เออ ไม่คิดว่าจะโดน
ก็อีกละ ก็ไม่เคยคิดตลอด หายตัวแป๊บข้างล่างมันอาจจะเอาในบ้าน ก็มันเอา
เพชรแท็บมีไหม
สู้ไปเลยเพชร เพราะว่าฉันไปข้างหลังมา
สัญญาแล้วสัญญาแล้วอันติแล้ว
ไปจันนา มันอยู่มังกรปะได้ไง
จะแฟด มันแฟดมันแฟด
ไอ้
เป๊ะ เป๊ะ จับใจด้วย เออ
ไปกลางได้เลยนะเพชรเดี๋ยวไปฟาร์มล่างต่อ พอดีไปปล่อยเลยกลางให้แตกเลย
ได้ได้
โอ้ยเฮีย กูจะตาย
ได้แน่เพราะชาโคกำลังขึ้นไป
ไม่พี่ไม่ไปพี่กลับแล้ว
อ๋อฮะ teleport มาแล้วกันนะ
ไม่มีเหมือนกันครับใช้ไปแล้ว
มั่นหรอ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 อีสัตว์
โอ้ยหนูได้หนูได้
ไม่มีอันติ เสียดายถ้ามีอันตินะ
กูแรงนะมึงคิดว่ากูเบาหรอไอ้เหี้ยดำ
ไอ้เหี้ยดำ
อีกแล้วเหรอ
รัก
เพจพี่กลับนะ
ปล่อยเลยก็ได้
ไม่มีแฟดก็จริงนะ
เอาได้นะถ้าติดชามชนะ
กำลังไปกำลังไป โอ้ยเต็มเลย
มันจะตายแล้วนะมันสิจะตายค่ะไม่ใช่กูจะตายมึงดูมันค่ะเลือดมันน่ะ
พี่มาด้วย
อีออกยาอมมันไม่มีอะไรแล้วลมมันก็ไม่มี
แบบไม่มีด้วย
ตัวนี้ตัวนี้
ตัวนี้
อ้าวกูได้เฉยขอโทษ
เอาลิฟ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 
ไม่เป็นไรพี่โตก็ต้องฆ่า
เอาลิฟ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 อาตี้ไปกับกูปล่อย
พี่โตก็ต้องฆ่ามั่ง
แบ่งกันไป
เพชรก็ได้ไม่ก็เพชรก็ไปด้วยถ้าถ้าไม่อยากดันอ่ะ
พี่พี่ไปบนนะ
ให้เพชรดันหน่อยพี่เพชรจะได้ฟาร์ม
มาอีกะหรี่
เดี๋ยวเคียวบอร์ดแป๊บนึงเคียวบอร์ดได้เดี๋ยวตามไป
ถ้ามาดูทรงจะเข้ายังไงก็มาเอาคาซันเต้ก่อนก็ได้ ไม่ได้บะไม่ได้ถึ
โอเค
ถ้าสไลด์มาตายนะคะตายนะคะน้อง ไม่ได้อึดขนาดนั้นนะคะ ไว้
โอ้เหี้ย
ถึกมาก
จะตาย
ชาโคอยู่ล่าง
ขอดอกไม้หน่อยแล้วกัน
มีอีกในไหมมึงอ่ะไม่มี
ไม่มีไม่มี
skill cooldown หนึ่งวิ skill สไลด์มึงอะ บอกหน้ามาข้างบนกูถอยละ เดี๋ยวกูไปออกเจาะก่อน เดี๋ยวจะได้รู้กันน้อง แป๊บหนึ่งตรงกลางเขาทำอะไรกัน
แถบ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 มีไหม
ว้าย
แถบไอ้มันโดนตัว
เด้อ
มีเพชร
กำลังไปกำลังไปกำลังไป
เอาโดนนั่นน่ะ
มันมีสัญญาณ โอเค
รำคาญ
เออมันโซนมังกรแบบพี่แจ๊คน่าจะโซนมังกร
ตัวก็ส่วนไปสิเพื่อนมันตายหากันหมดแล้ว ชาโคบน
บน
มามังกรอีกระเทย
พี่จอมพี่จอมระวังนะถ้าผมบน
เอาได้เนี่ยอีเนี่ยกูมีอันติมานี่ วิ่งมาอีกระเทยใต้
นะ กงขังควาย
หลบหลบหลบให้มันลงไปก่อน
คาซันเต้ไปไหนวะ
ไปเอามังกรไป มิเนี่ยก็เสือกเหลือเกินเดินมาพอดีไอ้เหี้ยแม่ง สัตว์นรก เอาไหมล่ะ เอาไหมล่ะอีสัตว์เอาไหมล่ะ ปวดตีโลก เอาไหมล่ะ
วะ
เป็นควยอะไรสัตว์
เออ
เป็นควยอะไรมึง ตีกูสิอยากตายเหรอเอามังกรสิเดินตามตูดกูอยู่นั่นแหละ
<laughs> นี่แหละคุณเป็นซัพพอร์ต
โอ้ยเฮียแม่ง
เดินตรงนี้ดีๆมีสมัยอยู่มึงมาเร็วๆเอาเลือดเอาอะไรให้พร้อมมึงเตรียมตัวอันติช่วยตัวเองแล้วกันนะ
อ่าฮะ
เปิดอันติก่อนก็ได้ปะ ฮิวฮิวไปเถอะ มันมาแล้วมึง หายตัวไปแล้วเหรออีเหี้ยสัตว์นรก
ไม่แต่
แฟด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 เข้ามาเออครับเออ
แม่งบ้องหูโคตรแรง
สักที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 
เรียกชื่อมั่วไปหมดเลย
อีสัตว์นรกกูเห็นมึงหายตัวแล้วไอ้เหี้ย เจอโก
ได้ครับ
ข้างบนเจอโกกำลังไป
มันนาใช่
เออการไปแล้ว
เอฟ
ตัวไหนก็ได้พี่อาร์ตี้
อ้าวแล้วเลือกถูกด้วย
เรื่องถูกด้วย
แล้วกูเลือกถูกด้วย
ก็เก่งก็คือก็พี่อาร์ตก็คือ
แป๊บหนึ่งข้างบนเขาเย็ดกันหรอไม่ใช่ดันไปดันไป
ก็คือแบบเสี่ยงดวงเก่ง
คาซันเต้ปล่อยไปก่อน
ถือว่ามีดวงเป็นคนมีดวงอยู่
โอ้มาก็ตายอ่ะมาสิกับกูเนี่ย
ไม่มีอันติแต่อยู่ไกลเมื่อกี้ว่าจะ
ซันเต้อยู่นี่
ไม่รู้จะช่วยยังไงอยู่ไกล
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรหนูไปเลยแหละแต่หนูขอแค่อย่างเดียวหนูขอได้ stat อะหนูขอได้ได้
มา
support ว่าหมดอะ
กูไม่ตายหรอกควาย
โซม
แค่นั้นแหละจะอะไรยากยาย
เออ
ระวัง
คาเต้คาเต้กูไม่เล่น
มากมายมากเมย
แม็ก
กูไม่เล่นกูไม่ชอบ
มันไม่มีแฟดไม่ต้องกลัวมันแฟดไม่ถึงหรอกถ้าไม่มีแฟดอะ
คนที่อุบัติ มันเก็บสแต็ก ไม่ ลม โอ้โห
เป็นควยอะไร
เอาอืมเอา
ควยอะไรครับเก่งเหรออีดำฮะ
เอา กูว่ายืนอันตีตรงนี้เลยไปเลยจบจบ
เอาโผล่มา
แล้วมันไม่โดนผลักด้วยนะ
รับมาจ้ะ
ใช่ ไม่โดนผลักไม่โดนเลยเลยซีซีไปสองรอบไม่โดนอะไรเลย ลมสุ่มดวม เอาอย่าแถบอีนี่บ้าเปล่า
มึงทำไมกูอีควายอันตีทำไม
มีอุปกรณ์
เป๊ป
อือ
เส้นเทลีนเกิดเกิดเป็นหลังเป็นหลังชอบเหยียบแถบกู
ไปเอาอาธาคาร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 
งง
อาคารโอเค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 
ลุมปะ
ลุมได้มาดิ
มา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 
ไปไหนแล้วไม่รู้
นี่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 
เอ้ามันวิ่งมาทางนี้เหรออีกระเทยเนี่ย
มันกันไปแล้ว มันกันแล้ว มันกันแล้ว
เอาอาธาคารเถอะ
จะวิ่งไวเฮียแล้ว
ไป อาธาคารเถอะ
เอ้ย
คุยอะไรมึงเทยคนพ่อคนแม่มึงเหรอ
โอ้โห
<chuckles>
ไม่เข้าเลยใช้คำว่าไม่เข้าเลยได้เลย
ไปไปตีตีตีบาลอนช่างหีแม่มันเถอะให้มันดันไปอีควายน่ะเดี๋ยวกูจัดการเอง
เอ๊ะ
มึงเห็นปะอีคาราเต้โดนกูไปเท่าไหร่เมื่อกี้กูจะบอกให้นะ
เห็นแล้ว แสบรูมาก
กูมีอันตีโย
เมียนตีเหมือนกัน
พี่จอมลงล่างไปจัดการน้องพี่จอมหน่อยไปส่วนถ้าเราเอาอาคารต่อที่เหลือ
มาไปเรา
มีอันตีไหมอีกระตุด
มี
น้อง
เออ
โอ๊ตโอ๊ต
ไปแล้ว
Teleport Teleport ลงเลยเหรอพี่
เร็ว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 เดี๋ยวไปมังกรกันต่อ
มี Baron
เร็ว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 โอ้ยบอลกินกี่
ช่วยกันตีอีกไปเดี๋ยวไปตีมังกรตีหน่อยเดี๋ยวฉันไปจัดการมังกรเอง
ดอกไม้ดอกไม้ ขนาดพี่จอมแบบ บาดเจ็บหนักอะ ทั้งสองชีแล้วนะ
กูจัดการอ้าวไม่กลับ ไปไหนจ้าอีตุ๊ด
เหนื่อย
มันเป็นตุ๊ดเหรอ
อีกระเทย นี่ขอแค่บัฟเออก็ขอแอซิดพอ
มึงหาเรื่องโก แล้วมึงจะไม่ได้ตายดีนะอีพวกดำทั้งหลาย
ที่พวกดำ
หวาดไว้อีตุ๊ด
ตังก็หมดเลยเหรอ
มีมีใครเอวไหมตุ๊ด
ไม่มีไม่มียังไม่มี
กูไม่เข้าหรอก
ขาดขาดพันหนึ่งขาดตังพันหนึ่ง
ตีไปเลยบ้านอ่ะฉันจัดการเอง
ไปแล้ว เกือบแตก โดนสกิลสองไป
เพชรเล่นคนเดียวเลยนะเพชรอะ
อืม
เอาเลย นี่เต็มเต็มพี่จอม
เฮ้ย
เป็นไงคะอีควายตกใจไหมล่ะ มึงหายตัวกูก็หายตัวได้ตลอดเป็นยังไงคะเจ็บไหมคะ
พี่ไปดันบนแล้วกันนะ
มันเสียอะไรไหมพี่จอม
เออไม่เสีย
แฟด
เป็นอะไรตุ๊ด
ไม่แฟด
แล้วเดินกลับมาด้วยนะ
รอดอยู่แล้วแหละไม่เป็นไรหรอก
มาแล้ว
มองอยู่โหย
<laughs> เร็วเห็นไหมเนี่ยพ่อมาแล้วเนี่ย ผลักพ่อไปก่อน
อ้าว อีอาร์ตี้ โอ้โฮ กูอุตส่าห์วางสกิลสองโดนสองตัว
กลัวเพชรตาย
โอ้
เอาตอบต่อต่อปะต่อปะ
เจ็ดสี่
ต่อเข้าสิเป็น support อะ damage เยอะอยู่แล้ว
เนี่ยมาแล้วเนี่ย
ไม่กูจะไปฆ่าอีก
ตบอยู่เนี่ยโอ้ย กูโดนแล้ว
หนีไปไหนอีควายมาเตะ หน้าโง่
ลมนี่เอาเลย นี่นี่อะไรก็ไม่รู้
เนอะ
มันมันอะไรอะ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 
ตรงนี้ตรงนี้
ตัวจริงอยู่นู้นตัวจริงอยู่นู้นเพชร
ก็เรื่องของโคตรพ่อโคตรแม่มัน ไม่จบไม่จบเอาอีกที่สามทางแล้วกลับไม่จบ
เออ ช่วยตีหน่อยช่วยตีหน่อยเถอะ
ไม่จบเออ
ไม่จบไม่จบจนกว่ามันจะยอม
ไม่ยอมเหรอ
ไม่จบไม่จบเอาอีกทีก็พอ
อ่ะกูตีสุดฤทธิ์ละ นั่นยอมแล้ว
เอ้า
อ้าว
นี่ไง
ไม่จบไม่ <chuckles> จบไม่จบ
นี่ไง
<chuckles> จนกว่ามันจะยอมโอเค
นี่ไง